ครับผมก็พ่อจากดีห้าสิบห้ารีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จากดิห้าสิบห้ารีวิวครับ ดิห้าสิบห้า Update กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
อ่า กับ อี พี นี้วิเคราะห์ก่อนเกมศึกฟุตบอลคาราบาวครับ
อ่าครับครับครับนี่
อ่า
ครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นการป้องกันแชมป์ของสาลิกาดง Newcastle
ใช่ครับ
หลังจากที่เป็นแชมป์เก่าจากฤดูกาลที่แล้วเนาะ อ่า ก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เส้นทางก็ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อยู่
ใช่แต่ก็มาเจอน่าจะเป็นก้างชิ้นใหญ่เหมือนกันนะครับ
เออ ก็ต้องบอกว่าเจอของแข็งหน่อย
ใช่ใช่
อ่าอันนี้เราก็อัปเดตกันเป็นวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ใช่
ก็คือง่ายๆว่าเตะกันคืนนี้เนี่ยแหละ
ครับ
เราก็อัปเดตกันก่อนเกมเนาะ
ครับ
อ่ะ ศึกคาราบาวครับ รอบนี้ครับ Newcastle เปิดเซนต์เจมส์พาร์คพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์
นี่นะ
อ่าก็เป็น
เปิดบ้านเลยครับ
เออ ก็เป็นคาราบาวครับรอบที่สี่เนาะ ก็เตะคืนนี้เวลาตีสาม
ครับผมอือหือ
ก็คือง่ายๆว่าเป็นคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัส
ครับผม ตีสามนี่ไปจบกี่โมงครับ
อ่ะ นะเพราะว่าก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เวลาของทางอังกฤษปรับเพิ่มแล้วหนึ่งชั่วโมงก็เข้าสู่ฤดูหนาว
<laughs> ครับผม
เพราะฉะนั้นบอลจากที่เราเคยดูช่วงสมมติพรีเมียร์ลีกสามทุ่มก็จะเปลี่ยนเป็นสี่ทุ่ม
ครับดึกขึ้นมาหน่อยนะครับ
อ่า ใช่ดึกขึ้นมาหน่อยคู่แรกหกโมงครึ่งก็จะปรับเป็นหนึ่งทุ่มครึ่ง
ครับอืม
อ่าเพราะฉะนั้นคู่นี้เมื่อก่อนอาจจะตีสองตอนนี้ <laughs> ตีสามเลย <laughs> เรียกว่าดูยันเช้า
เรียบร้อยแล้วครับ
เออเรียกว่าแฟนสาริกาดงบอกดูยันหว่างดูยันหว่าง
<laughs> ว่างเลยครับ แต่ต้องดูครับ
ครับผม เออดูแน่นอนก็เรียกว่ามีถ่ายทอดสดเนาะคู่นี้
ครับผมอืม
อ่ะก็ต้องถามข้าวโพดอย่างนี้ความพร้อมก่อนเกม Newcastle ก่อนเจอสเปอร์เป็นยังไงมั่งครับ
ครับผมก็เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าบอสแมนนี่จะเจ็บขนาดไหนนะ ผมว่าว่าเอาทางแชร์ลงมาก่อนดีกว่านะครับ
อืม
อ่ะ
อืม
ก็ ที่ยังเจ็บอยู่ก็นะก็เป็นวิซ่า นะครับที่ยังอยู่นะในโรงพยาบาลผอนะ
อืม
นะครับ
อืมผอโรงพยาบาลคนถัดมา
นะครับ ก็ยังมีวิชอยคนหนึ่งนะครับน่าจะพฤศจิกานี้อาจจะได้เห็นเขานะครับ
อ่าอีกคนก็ลิฟราเมนโต อืม
แถวๆตรงนั้นนะครับ ครับ
เออก็เรียกว่าแบ็กสองข้างทั้งลิฟราเมนโตทั้งลุยส์ฮอลก็ยังมีอาการบาดเจ็บ
ครับ
อ่าเช่นเดียวกับศูนย์หน้าอย่างยวนวิซ่าส่วนสเวนบอตแมนก็ต้องไปลุ้นเนอะหลังจากนัดที่แล้วที่อ่าศีรษะปะทะกับผู้เล่นของฟูแล่ม
ใช่เลยครับผม
อ่าก็ต้องอาจจะต้องเช็คอาการเขาเรียกว่าเรียกว่าเกี่ยวกับการกระทบกระเทือนเนาะเกี่ยวกับศีรษะอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ใช่ ใช่เลยครับ
อ่าเกมนี้ผู้ตัดสินก็จะเป็นคริสคาวานัช
ครับผมโอ้โห
ก็ต้องบอกว่าโอ้โหค่าเฉลี่ยใบเหลืองนี่ สามจุดหก ใบต่อเกม ใช้ได้นะสี่ใบอ่ะประมาณสี่ใบอ่ะ
<laughs> อืม
เออ
นะ
ส่วนใบแดงก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็ถือว่าโอเคอาจจะใบแดงออกยากหน่อยแต่ใบเหลืองนี่คริสคาวานาสนี่รู้สึกจะให้ง่ายเหมือนกันนะ
นี่นะครับแล้วเกมนี้ผมว่ามาเดือดด้วยนะอาจจะมี
อืม อืม
ข้างละใบสองใบนะนะครับ
ครับ
อย่างน้อย ครับ
แต่ผมก็จำได้ว่าหลังๆ Newcastle กับสเปอร์เจอกันก็ใส่กันยับทุกนัดอ่ะ
โอ้โหแน่นอนไฟแลบครับ
เนาะอืม
ครับผม
อ่ะคราวนี้มาดูผลงานนัดหลังสุดของ Newcastle กันบ้างหกนัดหลังสุดเป็นยังไงบ้างครับข้าวโพด
ครับก็เอ่อไปแพ้ทางอาร์เซนอลมานะสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็อ่าเจออ่า
อืม
แซงกัวนะครับ
ซังกะลัวอ่า
ครับผมอ่ะไปชนะสี่ศูนย์นะครับแล้วก็มาพรีเมียร์ลีกนะครับก็ เอ่อ Newcastle ชนะฟอเรสต์สองศูนย์นะครับอ่า
อืม
แล้วก็แพ้ไบรตันสองหนึ่งแล้วก็กลับมา
อืม
ยู ซี แอล นะนะครับก็
อืม
เอ่อชนะสามศูนย์เลยท่วมท้นกับเบนฟิก้า นะครับแล้วกลับมา
ครับ
พรีเมียร์ก็ชนะทางฟูแล่มไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
อืม ก็ต้องบอกหกนัดหลังสุดของ Newcastle นี่อ่ะแพ้ เสร็จกลับมาชนะเกมยุโรป ชนะเกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็กลับมาแพ้พรีเมียร์ลีก
ครับ นะครับ
แล้วก็กลับมาชนะสองนัดรวด ในเกมยุโรปกับพรีเมียร์ลีก
นี่ ครับ อืม
ก็ต้องบอกว่าหกนัดหลังสุดก็ก็ถือว่าโอเคครับก็มีแค่แพ้อาร์เซนอลเนาะแล้วก็กลับแพ้ไบรตัน
ใช่ใช่ครับ
สกอร์เดียวกันเลยสองหนึ่ง
สองหนึ่งเยอะมากนะเลขสองนี่เต็มเลยนะครับ
อืม ใช่
<laughs> ครับ
แล้วก็นัดล่าสุด Newcastle ก็ชนะฟูแล่มมาสองประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ใช่ครับ
อ่าแต่อย่างน้อยก็ผมว่ามันก็ยังดีอ่ะเพราะ Newcastle ยิงได้ทุกนัดในหกนัดหลังสุดมีสกอร์หมด
ครับ แล้วเหมือนที่ฮาวไปปรับเกมบุกเหมือนผมว่าการเข้าทำได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆถ้าดูดูช่วงหลังๆหกนัดหลังสุดผมว่า เกมยุโรปของ Newcastle ค่อนข้างดี
ใช่ใช่ครับ
เออเพราะว่าชนะทั้งสองนัดเลยเนาะทั้งซังกะลัวแล้วก็เบนฟิก้า
ใช่โหแล้วสกอร์นี่ ท่วมท้นเลย
ขาดด้วย
ขาดเลย
อ่าแล้วเก็บเก็บคลีนชีทได้ทั้งสองนัดอีกต่างหาก
ใช่ใช่ ครับ
อ่าส่วนทั้งฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมเยือนกันบ้างครับหกนัดหลังสุดเขามีอะไรกันบ้างอ่า ก็ในศึกพรีเมียร์ลีกบุก
อืม
อ่าเปิดบ้านเสมอวูฟเนาะหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ทัวร์ยุโรปเสมอกับโบโดกริมสองสองบุกไปชนะลีดสองหนึ่ง
ริมเนี่ย
แพ้แอสตันวิลล่าคาบ้านหนึ่งสอง
ครับ
บุกไปเสมอโมนาโคศูนย์ศูนย์
โอ้ ครับ
แล้วก็นัดล่าสุดถล่มเอเวอร์ตันสามศูนย์
ครับ โอ้โห
อ่าก็ต้องบอกหกนัดหลังสุดของสเปอร์ก็ต้องบอกว่าสองนัดล่าสุดเนี่ยในเกมยุโรปกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่เสียประตู
ใช่ใช่ครับ
เออ
อืม
ส่วนนอกนั้นนี่โอ้โหสองหนึ่งกับหมดเลย แพ้แอสตันวิลล่าหนึ่งสองชนะลีดสองหนึ่ง
ครับ
เสมอสองสองแล้วก็มาเสมอวูฟหนึ่งหนึ่งก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้จริงๆสี่เกมเนี่ยสเปอร์เสียประตูทุกนัด
นี่ ใช่ครับ
อ่าเพิ่งมาสองนัดล่าสุดที่เก็บคลีนชีทได้โดยเฉพาะนัดกับเอเวอร์ตัน
อืม
ยิงขาดเลยสามลูก
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าทีมของสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์ผมว่าเขาค่อยๆจูนติดขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ
อืม แล้วก็ทางการใช้บอลโยน set piece อะไรนี้เขาทำได้ดีนะนะครับเราได้ประตูจาก
ใช่ครับ
set piece ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม อ่าเกมนี้เรียกว่า
ครับ
Newcastle ก็ต้องระวังเรียกว่าลูก เรียกว่าลูก set piece ลูกเตะมุมลูกอะไรอย่างนี้ของสเปอร์เนาะ
ใช่น่ากลัวเลยนะครับ
อ่าเพราะว่ามีตัวใหญ่ๆอย่างโรเมโรอ่าขึ้นมาหม่งได้หรือเบนทากูอย่างเงี้ยที่ขึ้นมาสอดขึ้นมายิง
ครับ
อ่ะคราวนี้สิบเอ็ดอ่ะโทษโทษครับอ่ะคราวนี้เป็นศึกคาราบาวครับรอบที่สามรอบก่อนรอบก่อนก่อนที่จะเข้ามาสู่รอบที่สี่อ่ะผลงานของ Newcastle กับสเปอร์เป็นยังไงมั่งข้าวโพด
อ่ะก็ Newcastle ชนะทางอ่าเบรนท์ฟอร์ดซิตี้มาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ทางสเปอร์นี่ชนะทางดอน คาสเตอร์มาสามสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับ
อ่า
อืม
ก็ต้องบอกว่าชนะทีมจากลีกรองทั้งคู่ทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็สเปอร์ได้เล่นในบ้านเนาะ
ใช่ใช่ ครับผม
Newcastle นี่ถล่มแบรดฟอร์ดมาถึง สี่หนึ่ง
นี่ใช่ครับผม
ส่วนสเปอร์ก็ถล่มดอนดอนแคสเตอร์มา สามศูนย์
ใช่ครับอืม
อ่าอันนี้ก็คือคาราบาวครับจากรอบที่แล้วนะครับ สิบเอ็ดคนแรกเกมนี้ดีกว่าเขาโพดคิดว่าเกมนี้ Newcastle จะจัดใครลงสนามมั่งครับเจอกับทางด้านของสเปอร์
ครับก็มีอ่าประตูเลยครับเป็นเดวิดแรมสเดลนะครับ อ่าแล้วก็อ่าทางมาลิกเจ้านะจับคู่กับทางแชร์นะครับแล้วก็มีบานมีอ่าทางทิปเปียนะครับแล้วกองกลางเป็นโตนาลี่ทางซ้ายเป็นอ่าแรมซี่นะครับแล้วก็ มีไมสลี่อยู่ทางขวานะครับแล้วก็ อ่าเหมือนโอซูล่าทำอ่าผลงานได้ดีกับพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับลงมา อ่าช่วยเกมลุกเราด้วยดีก็เป็นโอซูล่ายืนหน้าเลยนะครับแล้วก็มีทางซ้ายเนี่ยเป็นอ่าฮาวิบานะครับแล้วขวาเป็นอีลังกาครับผม
อ่าตรงกลางก็เป็นบรูโน่กิมาไลเนาะ
อืม ใช่ครับอืม
อ่าบรูโน่กิมาไลเป็นกัปตันทีมลงมายืนแล้วเกมนี้อาจจะได้ลองแรมซี่กับไมลี่เล่นตัวลุก
ใช่ใช่ครับ ได้พักคู่กลางไปบ้างนะครับ
อืมก็อาจจะพักทางด้านของโตนาลี่กับโจลิงตันเนาะแล้วก็แดนหน้าก็พักน้องนิกเนาะวอเตอร์มาเดอร์
นี่ ใช่ครับได้พักแล้วนะครับ
อืม เออแต่เกมนี้ผมว่าอารอนแรมสเดลอ่ะน่าจะมีโอกาสได้ลงแทนนิกโป๊ป
ครับอืม
เพราะว่าแรมสเดลทางด้านของผมว่าเอ็ดดี้ฮาวน่าจะให้เล่นในบอลถ้วยเนี่ยแหละ
นะ ใช่ใช่นะครับอืม
อืม ส่วนเซนเตอร์ก็ก็คงต้องลุ้นอย่างที่ข้าวโพดบอกอะถ้าสเวนบอตแมนลงไม่ไหวก็ต้องเป็นฟาเบงแชร์แล้วแหละจับคู่กับมาลิกเจา
คนนี้ก็ ครับผม อืม
อ่าโอเคครับอันนี้เป็นสิบเอ็ดคนแรกของ Newcastle ที่คาดว่าน่าจะลงสนามเนาะ
ครับ
ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมเยือนอันนี้จากนัดล่าสุดนะครับ ผู้รักษาประตูของเขาก็เป็นวิคาริโอ
ผม ครับ
กองหลังก็มีทั้งสเปนฟันเดอร์เฟนดันโซแล้วก็เปโรปอโล
ครับผมนี่
โอ้ก็ต้องถือว่าแผงหลังโอเคเลย
นะครับ
กองกลางของสเปอร์เนี่ยผมชอบคู่นี้มากเลยอะ เบนทากูคู่กับเจ้าปาลินญาเนี่ย
โอ้โห นี่
แข็งนะแข็งทั้งคู่ทั้งปาลินญาทั้งเบนทากู
ครับ
โดยเฉพาะตัวรุกครับคูดุส
อืม
ซาบี้ซีมอนบราเดนจอห์นสันโอ้โหนี่ตัว
นี่
speed speed ทั้งนั้น
นี่แหละครับอ่า
อืม คนที่ผมว่าสเปอร์ดึงมาในฤดูกาลเนี้ยแล้วคุ้มค่าตัวนะคือโมฮัมเหม็ดคูดุสของเวสต์แฮมที่ย้ายมาจากเวสต์แฮมอ่ะ
นี่ ครับผม
อืมผมว่าคูดุสอะเล่นค่อนข้างคุ้มเพราะว่าแบบโอ้โหทั้งการทำเกมทั้งการเติมขึ้นไปยิงทั้งการไล่บอลถือว่าครบเลยอะครับ
อืม โอ้นะครับผม
อ่าส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะที่แล้วสเปอร์ใช้โคโลมูอานี่หายเจ็บกลับมาละลงมาลงเล่นได้ละครับ
โอ้นะ
ต้องบอกโทมัสแฟรงค์นี่มีถือว่ามีตัวเปลี่ยนเยอะนะ ส่วนสำรองนี่ยังมีทั้งริชาริสัน มัทธิสเตล ลูคัสเบิร์กวาว ปาเป้ซา โอ้โห แอชลีย์เก วิลสันโอโดแบนนี่ลงมาเปลี่ยนได้หมดเลย
โอเค ครับ น่ากลัวเลย
ก็ต้องบอกว่าสเปอร์ชุดนี้นี่ผมว่าปึกนะ
นะครับ
อืม ก็กองหลังนี่ผมไม่แน่ใจว่าอูโดกี้นี่เกมนี้จะเจ็บหรือเปล่าอ่าเพราะจากนัดที่แล้วไม่มีรายชื่อเนาะ
อ่าครับผม
อ่าถ้าอูโดกี้ลงมาอีกนี่โอ้โหแบ็กซ้ายจะเป็นจากสเปนมันอูโดกี้นี่เป๊ะเลยอะ
นี่
ถ้ากองหลังดันโซ่อ่าเปลี่ยนเป็นโรเมโรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่าโรเมโรลงได้ไหมถ้าโรเมโรลงมาคู่ฟันเดอร์เฟน
ครับ
Newcastle ก็เหนื่อยอ่ะ
นี่แหละครับ
อืม
เออ
เกมนี้ผมว่า Newcastle ต้องตามคูดุสดีๆอ่ะแต่ว่าแบ็กซ้ายเป็นแดนเบิร์นนี่แอบห่วงนะเพราะคูดุสค่อนข้างเร็ว
ใช่ครับก็
อืม
น่าจะมีเพื่อนไปช่วยทางหลังด้วยนะครับอาจจะเป็นเกมอะไรที่ลงไปช่วยเกมรับหรือจะเป็น อ่าน่าจะเป็นแรมซี่นะนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับอืม
ครับผม
ครับ
โอเคครับ อันนี้ก็เป็น สิบเอ็ด คนแรกของสเปอร์จากนัดที่แล้ว เดี๋ยวเรามารอดูว่านัดนี้สเปอร์จะจัดใครลงเนาะ
ใช่ครับ อืม
อ่าสถิติ head to head เจอกัน ห้า นัดหลังสุดของสเปอร์กับ Newcastle เป็นยังไงครับ
ครับผมเอ่อก็เอ่อไปเจอ กันในสองพันยี่สิบห้านะนะครับ
อืมอืม
อ่า Newcastle แพ้มาเลยนะครับอ่าในบ้านสเปอร์
ชนะชนะชนะ ชนะสเปอร์สองหนึ่งยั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 งไม่แพ้ข้าวโพด
เอาชนะเออ ชนะสเปอร์สองหนึ่งครับผมอ่าแล้วก็สองพันยี่สิบสี่ก็ชนะอีกครับในบ้านเรานะครับแล้วก็สองพันยี่สิบสี่ในบ้านเราก็ชนะถึงสี่ศูนย์เลยนะครับ
เออ อืม
แล้วยี่สิบสามแล้วก็ชนะสี่หนึ่งนะครับแล้วยี่สิบสามเหมือนกันนะครับอ่าก็ชนะหกหนึ่ง
อืม
โอ้โหคือ
ยี่ยี่สามยี่สามแพ้แพ้สี่หนึ่งแพ้สเปอร์สี่หนึ่งนัดหนึ่ง
แพ้ตีหนึ่งนะครับเอ
เออ
ครับอ่ะแล้วก็มาดูตารางด้านบนครับก็เป็นชนะสี่นะครับแล้วก็ไม่มีเสมอนะแล้วก็แพ้หนึ่ง
เออ อืม อืม
โอ้สถิติดีเลยดีกว่านะครับ อืม
ก็ต้องบอกว่า head to head ห้านัดหลังสุดก็ต้องบอกว่า Newcastle ถือว่าเหนือกว่าสเปอร์นะชนะได้ถึงสี่แพ้แค่นัดเดียวแล้วก็เป็นการแพ้ที่ไวท์ฮาร์เลนด้วยมั้งตอนนั้น เออแพ้สี่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ไวท์ฮาร์เลนอีกโทษที
ครับ
ไวท์ฮาร์เลนมันชื่อสนามเก่าชินสเปอร์นี่รู้สึกเปลี่ยนชื่อไปแล้วเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเนาะเออ
อ๋อครับผม โอเค
เออก็แพ้แค่นัดเดียวสี่หนึ่งแต่ก็ต้องบอกว่าคู่นี้นี่ ถือว่ามีสกอร์สูง เนาะห้านัดหลังสุดเนี่ยยิงกัน
กระจายดีกว่าครับผม
มีคลีนชีทแค่นัดเดียวเองในปี สองพันยี่สิบสี่อ่ะที่ Newcastle ชนะสเปอร์ สี่ศูนย์ อ่ะ
นะครับ
อืม โอ้แต่นะบอกปี สองพันยี่สิบสาม นี่คุณฮอตมากเลยนะยิงสเปอร์ไป หกหนึ่ง อ่ะ
ใช่ โอ้โหนะ
อืม แต่ว่าจากผลเขาเรียกว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดก็คือฤดูกาลที่แล้วเนาะ Newcastle นี่ชนะสเปอร์ไปกลับทั้งสองนัดเลย สองหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
เออ
อืม
ก็ต้องถือว่าโอ้โห Newcastle ผมว่าค่อนข้างได้เปรียบอะแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าสเปอร์เปลี่ยนโค้ชแล้ว
นะครับคือน่ากลัวนะครับผม
อ่าเป็นเป็นโทมัสแฟรงค์แล้วไม่ใช่ฤดูกาลที่แล้วก็คือแอนพอสเซโตกรูเนาะ
เออ อย่าเสีย set piece <laughs> แค่นี้เอง
เอออย่าเสีย set piece นะอันนี้เขาโพดย้ำเลย
นะครับ
อ่ะคราวนี้ห้านัดหลังสุดที่ Newcastle เล่นในบ้านบ้างที่ที่เซนต์เจมส์พาร์คเจอกับสเปอร์เป็นยังไงบ้างครับข้าวโพด
ครับผม ก็ดูตารางด้านบนเลยดีกว่าชนะสามครับ
อืมอืม
<laughs> แล้วก็อ่าเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับอ่าเรามาดู
อืม เออ
สถิติด้านล่างนะครับก็สองพันยี่สิบสี่นี่สองอ่าชนะสเปอร์สองหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ อ่าสองพันยี่สิบสี่เหมือนกันก็ชนะสี่ศูนย์นะครับ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยชนะ หกหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาดู สองพันสิบเอ็ด อ่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มีใบแดงด้วยนะ สเปอร์ชนะ
อืม
สามสอง นะครับ ก็สูสีเหมือนกัน นะแล้วก็
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า เสมอ สองประตูต่อสองนะครับ
อ่า ก็ต้องบอกว่าหลังๆห้านัดหลังสุดที่ Newcastle เล่นในบ้านสามนัดล่าสุดเนี่ยชนะหมดเลย
นี่ใช่ครับอืม
ถือว่าสถิติดีนะสองหนึ่งสี่ศูนย์หกหนึ่งแล้วยิงเยอะด้วยประเด็น
ยิงเยอะมากนะครับอืม
เออ แต่ว่าตั้งแต่นู้นเนี่ยสองพันยี่สิบเอ็ดที่ Newcastle เล่นในบ้านแล้วแล้วโดนใบแดงอย่างที่ข้าวโพดบอกอะแล้วก็แพ้สเปอร์ไปสามสอง ส่วนอีกหนึ่งนัดก็เสมอกันไปสองประตูต่อสอง
ครับ
ก็ต้องนับว่าเขาเรียกว่าอะไรเดีย
อืม
Newcastle ก็ถือว่าผูกขาดสเปอร์เหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะ
อ่ะใช่เลยนะครับอืม
อืมถือว่าค่อนข้างเขาเรียกว่าค่อนข้างสเปอร์ค่อนข้างแพ้ทาง Newcastle แล้วกันเออถ้าพูดพูดอีกมุมหนึ่ง
แต่ก็เปลี่ยนโค้ชเนี่ยโทมัสแฟรงค์เนี่ยถือว่า
เออ
นะครับ นะฮะ
ก็ เขาเรียกอะไรดีลูกบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ใช่แต่คือ
อืม
ทีม Newcastle ก็ทำได้ดีขึ้นมาตามลำดับนะ นะครับอืม
อืม
นะ
ผมว่าสเปอร์แอบน่ากลัวอย่างที่ผมบอกอะโมฮัมเหม็ดคูดุสซาบี้ซิมอนแบรนเดนจอห์นสันเนี่ยเร็วทั้งหมดเลย
นะครับโอ้โห นะ
เออเพราะฉะนั้นโอกาสที่ Newcastle เนี่ยโดยเฉพาะทริปเปียร์กับเบิร์นเนี่ยแอบน่าเป็นห่วงเพราะว่าแบ็คเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีความเร็วแล้วและเจอความคล่องของนักเตะสเปอร์โดยเฉพาะแบบเวลาถึงเส้นหลังแล้วหักเข้ามาเนี่ยแหละ
อืมแล้วทิปเปียกับเบิร์นนี่คือใช้มาแบบ ยู ซี แอล ด้วยนะคือแบบก็
อืม
หลายสี่นัดนะนะครับที่แบบ
ครับ
ต่อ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 กันมานะครับ
อืม
อืม
เกมนี้ก็ต้องมารอดูกันอ่ะท้ายสกอร์ครับข้าวโพด
ครับผมให้ อ่า Newcastle ชนะเฉือนๆนะสามสองครับ อ่า
มี ยิงกันเยอะอ่ะผมก็ให้เฉือนสองหนึ่ง
ครับผมอืม
เอาแบบบุดหวิดเอาแบบบุดหวิด
อืม
อ่าก็ก็ยังเราก็ยังมองว่า Newcastle เล่นในบ้านแล้วก็จากสถิติช่วงหลังๆด้วยเนาะก็คิดว่าน่าจะเอาชนะสเปอร์ในเกมนี้ไปได้
อืม อย่า set piece
อยาก set piece เออ
<laughs> นะครับ
ก็เดี๋ยวคืนนี้ตีสามไปรอลุ้นกัน Newcastle กับ ท็อตแนมฮอสเปอร์ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงแล้วก็ Newcastle จะกรุยทางสู่การป้องกันแชมป์คาราบาวคัพได้หรือเปล่าเนาะ
ครับผม
โอเคครับอ่ะ อี พี นี้วิเคราะห์ก่อนเกมศึกคาราบาวคัพเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงก็เป็น คุยเล่นหลังเกมเนาะของคู่นี้ว่าจะเป็นยังไงกันผลออกมาจะเป็นยังไง
อืมใช่เลยครับ
โอ โอเคครับ
ครับผมอ่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ
ครับ
ครับ